สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับแฟรี่และรายการกูรูสปอร์ตค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้แฟรี่เดินทางมาที่ฟิตเนสแห่งหนึ่งค่ะถือว่าเป็น power zone นะคะที่มีแต่ชายหนุ่มและหญิงสาวที่หุ่นดีๆล้วนๆเลยค่ะแฟรี่มีนัดกับผู้ชายหุ่นดีท่านหนึ่งค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเขาคนนี้นั้นเป็นถึงนักกีฬาเพาะกายแชมป์โลก3 สมัยค่ะผู้ชายคนนี้นั้นสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมากมายนะคะเขาคนนี้ก็คือเจ้าโอสิทธิเจริญฤทธิ์ค่ะเส้นทางการเป็นนักกีฬาของผู้ชายคนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นไปติดตามชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะแฟรี่ก็มานั่งอยู่กับเจ้าโอสิทธิเจริญฤทธิ์หรือว่านักเพาะกายที่เป็นแชมป์โลกนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าดรโอละกันนะคะตอนนี้มีอีกหนึ่งตำแหน่งเป็นด็อกเตอร์แล้ว
ขอบคุณครับ ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ย กีฬาเพาะกายนี่เป็นอะไรที่แบบโอ้โหหลายคนมองแล้วแบบมันยากนะคะ
ครับ
กว่าจะมีร่างกายที่ได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหมันต้องใช้ความพยายามเยอะอยากรู้จุดเริ่มต้นค่ะดรโอคะตอนแรกเลยเนี่ยจริงๆแล้วเรามาเล่นเพาะกายก่อนหรือว่าไปทำเป็นนักกีฬาอย่างอื่นมาก่อนหรือเปล่า
ผมเป็นนักกีฬามาหลายชนิดครับ แต่ว่าก่อนจะเป็นนักกีฬาเพาะกายเนี่ยผมเป็นนักกีฬายกน้ำหนักนะครับ
อืม
เล่นให้กับกองทัพบกนะครับผม
อ๋อ โอ
ครับ
้
แต่ว่าโดยการจุดเปลี่ยนตรงนั้นมีโอกาสได้เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง
ค่ะ
ได้ชมการแข่งขันระดับชิงแชมป์ประเทศไทย
อืม
เลยมีแรงบันดาลใจว่าตัวเองน่ะ คิดว่าตัวเองทำได้ดีกว่าคนที่อยู่บนเวทีพอหลังจากนั้นปุ๊บก็คิดว่าใครที่มีความรู้มากที่สุดที่จะสอนเราได้
อืม
เราก็พยายามวิ่งไปหาคนคนนั้นครับผม
อืม
โชคดีมากๆเลยที่ผมได้มีโอกาสได้เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ปรีชาอดุลยพิจิตร
ค่ะ
ตอนนั้นก็ท่านเป็นเลขาของสมาคมเพาะกายแห่งประเทศไทย
อื
นะครับ
ม
ท่านปูพื้นฐานความรู้ที่ถูกต้องให้ผม
ค่ะ
นั่นแหละเป็นจุดที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ผมสามารถต่อยอดขึ้นมาเป็นถึงระดับโลกได้ด้วยระยะเวลาอันสั้น
อืม ดรโอเนี่ยเป็นนักกีฬามาหลายต่อหลายอย่างทำไมถึงไม่โฟกัสไปในทางนั้นให้ถึงที่สุดล่ะคะ
คือพอมาถึงจุดสูงสุดของกีฬาเพาะกายนั่นนะผมก็มองย้อนกลับไปว่า
ค่ะ
เรื่องของความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
ในหลายๆชนิดกีฬาที่ผมเล่นมาเนี่ย
ค่ะ
คือเรารู้ไม่จริงเราไม่มีคนที่มีความรู้ให้ความรู้เราจริงๆเราไม่รู้เรื่องของหัวใจหลักของกีฬาแต่ละชนิดนั้นๆนะครับ
อืม อ๋อ
แต่ส่วนเรื่องของกีฬาเพาะกายเนี่ยผมโชคดีที่คนที่มีความรู้เขาให้ความรู้เรา
อ๋อ
แล้วด้วยความต่อยอดที่ผมมีโอกาสได้ฝึกกับพวกระดับโลกเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวเนี้ยทำให้ผมได้รับทราบว่าเรื่องของความรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬามันคืออะไร
อื
แล้วหัวใจของกีฬาเพาะกายก็คือเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาขั้นสูงนะครับไม่ว่าเรื่องของเทคนิคการฝึกนะครับเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับอาหาร
ม อืม อืม
แม้กระทั่งเรื่องของตัวยาและอาหารเสริมก็เป็นเรื่องของที่สำคัญทั้งหมดเลยเพราะเราจะใช้แบบไหนควบคุมแบบไหนมันถึงจะ
อ๋อ
สามารถต่อยอดไปถึงระดับโลกได้
โอ้โห
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องรู้ว่าในระดับโลกอ่ะ เขาทำอะไรกันเข้าใจนะครับถ้าระดับโลกเขาทำอะไรกันเรารู้แล้วว่าเรามาปฏิบัติแล้วปฏิบัติให้มากกว่าเราก็จะอยู่เหนือกว่าแล้วเราก็จะสามารถสู้ทั้งยุโรปแล้วก็อเมริกาหรือนานาชาติได้สบาย
อืม อืม คือตั้งแต่อายุ24จนถึงอายุ32ที่ไปได้แชมป์โลกใช่ไหมคะ
ครับ
คือ10ปีระหว่างนั้นเนี่ยได้ไปแข่งอะไรอย่างอื่นก่อนไหมคะ
ครับ ก็แข่งครับก็แข่งเริ่มต้นของการเป็นที่เป็นแชมป์ชิงแชมป์ประเทศไทย
อ๋อ
นะครับระดับอุดมศึกษาอะไรเงี้ยแล้วก็มานานาชาติแต่ผมก้าวสู่ระดับนานาชาติอย่างรวดเร็วใช้เวลาแค่2ปี
ค่ะ อืม 2ป
ครับก็ระดับอาเซียนผมก็เหรียญเงินแล้วในช่วงเวลานั้น
ี โอ้โห
ครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าในช่วงเวลานั้นนะที่เราแข่งอาเซียนเราเจอแต่ทีม B ของเขาพอเจอทีม
อ๋อ
A ของเขาแล้วก็สู้เขาไม่ได้เช่นกัน
อ๋อ
นะครับ
อ๋ออ๋อ
แต่พอถึงระดับจุดตรงที่เราแพ้ พอเราแพ้เนี่ยเราก็ตั้งคำถามว่าทำไมยังแพ้อยู่แพ้เพราะอะไรแล้วขาดอะไรเนี่ยก็ต้องเรื่องของการสรุปวิเคราะห์
อืม ค่ะ อ๋อ แล้วมีครูที่เก่งที่สุดในโลกมาสอนเหรอ
ช่วงเวลานั้นมีระดับโปรเลยครับเขามา
ค่ะ
ฝึกซ้อมเพื่อจะเป็นอันดับหนึ่งของโลก
อ๋อ
โลกระดับที่เป็นรุ่นโอเพ่นนะครับ
ค่ะ
เพื่อนเขาอยู่ที่พัทยาเขามีแฟนคนไทย
อ
เรามีโอืกาสที่จะไปเรียนรู้กับเขาได้สปอนเซอร์ส่วนมาหนึ่งมาช่วยให้เราได้
ม
มีเรื่องของเงินทุนแล้วก็ค่าจ้างที่สำหรับเขาฝึกเราระยะเวลา6เดือนเขาตอบเลยว่าฝึกระดับโลกเนี่ยมันเหมือนนรกชัดๆเลย
อืม อืม ค่ะ
มันหนักมันเหนื่อยมันล้ามันต้องทนกับความหิวเราจะต้องอยู่ในกฎในระเบียบเป๊ะตลอดเวลา24ชั่วโมง
อืม อืม อือหือ
แต่ผลที่ได้มาคือมันสูงสุดละ
อืม
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บใช้ระยะเวลาที่เรื่องของการใช้ความรู้ทั้งหมดอีก3ปีผมก็ได้เป็นแชมป์ระดับโลกเลย
อืม โอ้โหแต่ละวันแต่ละวันอย่างแฟรี่อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าจะยก
ครับ
weight แค่ธรรมดาก็อาทิตย์หนึ่งสัก3วัน
ครับ
แล้วก็วันละแค่แบบ2-3ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าหนักมากแล้วนะคะ
ครับ ครับผม
อย่างถ้าจะเพาะกายขนาดนี้ต้องสัปดาห์หนึ่งต้องยกขนาดไหนแล้วก็ใช้เวลาขนาดไหนคะต่อวัน
ถ้าฝึกเพื่อการแข่งขันนะครับจะใช้เวลา อาทิตย์หนึ่ง5 วัน
อาทิตย์หนึ่ง5 วัน
ครับเช้ากับเย็น
เช้าอ๋อเช้ากับเย็น
เช้า1 ชั่วโมงเย็น1 ชั่วโมงเพราะว่านักกีฬาเพาะกายเวลาฝึกหนักจริงๆเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงเนี่ยแทบจะคลานกลับบ้านแล้ว
อือหือ
เพราะมันหนักมากครับ
ต้องใช้น้ำหนักแบบเยอะมาก
เหนื่อยมาก ใช้น้ำหนักเหล็กมากความเข้มข้นสูงมากใช้เทคนิคที่เป็นให้มันก้าว ข้ามขีดจำกัดของร่างกายของมนุษย์อะขึ้นไปอีกครับ
อือหือ โอ้โห
แล้วในภาวะที่เราจะต้อง ลดคาร์โบไฮเดรตเพื่อให้ร่างกายเราดึงไขมันออกมาใช้แล้วก็ต้องเก็บซึ่งปริมาณกล้ามเนื้อให้คงอยู่อ่ะ
ค่ะ อ่า
มันจะเป็นอะไรที่ล้ามากเหนื่อยมาก
อือหือ
คุณเคยเหนื่อยมากๆแต่ว่าแบบไม่มีแรงเลยไหมเราจะต้องออกแรงเพื่อจะยกของหนักเนี่ย
ค่ะ ยกต่อ อือหือ
นั่นแหละมันคือความยากลำบากอยู่ตรงนั้น
โอ้โหแต่ก็สู้เนาะ
ครับ ต้องสู้ครับ
สู้มากเลยแล้วคือต้อง burn ด้วยไหมคะหรือว่าแค่ยกอย่างเดียว
คำว่า burn เนี่ยตอนเราใช้ช่วงใกล้ๆแข่งขันแล้วเราดูว่าปริมาณไขมันเราอยู่เยอะแค่ไหน
อ๋อ อืม
ในวันแข่งขันผมจะมีปริมาณไขมันอยู่ในร่างกายอยู่ที่ 3% ซึ่งมันต่ำมาก
<gasps> ต่ำมาก
ครับครับ
แล้วแบบนี้คือยกน้ำหนักก็หนักมากเช้าเย็นเช้าเย็น
ครับ ครับ
สัปดาห์หนึ่งนี่5 วัน
ครับ
แล้วอาหารการกินล่ะคะมันจะต้องกินวันหนึ่งนี่กินอะไรได้บ้าง
อาหารการกินพอถึงที่สุดแล้วเนี่ยเราจะต้องควบคุมแคลอรี่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเรามีระยะเวลาทั้งหมดเตรียมตัว6 เดือน
ค่ะ
3 เดือนแรกเนี่ยเป็นช่วงของเขาเรียกว่า bulk หรือว่าอะไรเพิ่มขนาดน้ำหนักตัวดังนั้นเราจะ
อืมอืม
overweight นิดหนึ่งนะครับน้ำหนักเราจะเกินพิกัดประมาณ10
อืม
กิโล
ค่ะ
พอช่วง3 เดือนสุดท้ายเนี่ยเราจะลดสัปดาห์ละ1 กิโล
อ๋อ
นะครับสัปดาห์ละ1 กิโลเพื่ออยู่ในพิกัดของเรา
อ๋อ
ดังนั้นช่วง3 เดือนสุดท้ายเนี่ยเป็นการคุมอาหารมากจะต้อง 100%มากคาร์โบไฮเดรตต่ำตัดไขมันออก
อ๋อ อื ม อือหือ
ตัดน้ำตาลออก
อือหือ
รสชาติยังคงเดิมโปรตีนสูง
ค่ะ โอ้โห
cardio เข้าไปเช้า1 ชั่วโมงเย็น1 ชั่วโมง
อ๋อ
เราจะอยู่ในภาวะของการขาดพลังงาน
อา
วันละ 1,000 แคลอรี่
อือหือ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันยากมากถามว่าเรารู้ได้ยังไงใช้วิธีการคำนวณทั้งหมดเลย
ค่ะ อือหือ
ดังนั้นนักกีฬาที่อยู่ระดับขั้นสูงแล้วเนี่ยเขาจะสามารถคำนวณได้ว่าเขากินพลังงานในแต่ละวันนะประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วโปรตีนที่ร่างกายเขาต้องการเนี่ย
ค่ะ
กี่กรัมต่อน้ำหนักตัว1 กิโลกรัมของเขาต่อวัน
อือหือ
ถ้าสามารถควบคุมตรงนี้ได้เป๊ะเลยนะมันก็จะออกมาพิเศษมากแต่ว่าถ้าเราควบคุมไม่ได้เวลาที่เราอยู่บนเวทีมันก็จะฟ้องเราด้วยเช่นกัน
ค่ะ โอ
ดังนั้นกีฬาช้นิดนี้ไม่ต้องไปแข่งกับใครแข่งกับตัวเราเองควบคุมตัวเราเองให้ได้ 100% หลังจากที่เราได้ 100% เนี่ยเวลาที่เราอยู่บนเวทีเราไม่ต้องไปหวังผลเรื่องของแพ้ชนะ
ค่ะ
เพราะมาเป็นกรรมการใช้ทั้งหมดตั้ง9คนในการตัดสินนะครับ
อา ค่ะ
ถ้าเราควบคุมโปรแกรมได้แล้วเนี่ยจงภูมิใจเถอะว่าเราชนะแล้ว
อือฮือต้องชนะตัวเอง
แค่นั้นเองทุกครั้งผมจะต้องคิดอย่างนี้นะครับ
อืมอืมๆ
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะผมเป็นแชมป์โลกแล้วเนี่ยแล้วตอนที่ สมัยที่2สมัยที่3เนี่ยเวลาที่ขึ้นเวทีผมก็ต้องวางเผื่อใจไว้เช่นกันบอกว่าโอเคเราทำได้สำเร็จแล้ว
ค่ะ
ถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไร
อือฮือ
แค่นั้นเองครับผมแต่มันก็ไม่แพ้สักที
อี มันเบื่อตรงนี้แหละนะคะ
หา
แชมป์โลกปีแรกคือปีไหนนะคะ
ปี 2005 ครับ
2005
ที่เซี่ยงไฮ้ครับ
ที่เซี่ยงไฮ้อันนั้นเป็นแชมป์โลกปีแรก
ครับ ครับ
แล้วก็มารักษาแชมป์อีกครั้งหนึ่ง
ในปี 2006 ที่สาธารณรัฐเช็ก
ต่อเนื่องกันเลย
ต่อเนื่องเลยครับ
โอ้โห มาถึงสมัยที่3ค่ะ
ครับ
สมัยนั้นปีไหนฮะ
ผมปี 2007 นี้ผมมีความผิดพลาดเรื่องของโภชนาการ
อ๋อ
ตกไปอยู่ที่2
ตกอยู่ที่2
ครับพอปี 2008 นี่เราคิดว่าเราพัฒนาเรื่องของโภชนาการแล้วเนี่ย เราก็ยังขาดอะไรบางอย่างเราตกไปอยู่ที่ 3พอปี 2009 เรารู้หมดทุกอย่างแล้ววิเคราะห์มาแล้วเราก็รู้ว่าเขาทำอะไรอย่างไรเดี๋ยวเจอกันอีกที
อืม อืมอืมอืม ค่ะ นี่ ค่ะ อ่า
นั่นแหละพอปีที่3นั่นแหละปี 2009 สมัยที่3
สมัยที่3 เนาะ
ในปี 2009 ผมก็กลับมาเป็นแชมป์แบบขาวสะอาดเลย
แชมป์ ค่ะ นี
เหนือชั้นเพราะว่ามันสมบูรณ์ที่สุดแล้วแล้วเรารู้ใจกลางของมันทั้งหมดแล้ว
่ ค่ะ
พอเรารู้ทั้งหมดเสร็จปุ๊บมันเหมือนกับว่า มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นละผมก็เลย
ค่ะ
drop ซะผมก็เลยเลิกครับ
เลย เลิกเลย
ครับ
โอ้โหเลยตัดสินใจแขวนกาย
แขวนดัมเบลครับ
<laughs> แขวนดัมเบลเรียบร้อยเลย สรุปก็คือเป็นเขาเรียกว่าต้องบอกว่าเป็นแชมป์เพาะกายโลกถึง3สมัยด้วยกัน
ใช่ครับ
สุดยอดเลยนะคะไม่ธรรมดาจริงๆเคยมีช่วงจังหวะไหนในชีวิตที่แบบท้อมากๆบ้างไหมคะ
ครับ มีครับช่วงจังหวะที่ผมท้อมากๆก็คือการที่ผมตกรอบที่ซีเกมที่อินโดนีเซีย
อืม
ซึ่งตัวเองเมื่อก่อนคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว
อืม
พอเราตกรอบไม่รู้สึกว่าเราจะไม่อยากทำอะไรเลยเรามีปัญหาภายในสมาคม
อืม ค่ะ
เราก็คิดว่าอยากที่เลิกเลยตอนนั้นผมตัดสินใจเลิกเลยนะครับ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็หันไปเล่นกีฬามวยปั้ม
ค่ะ
ครับผมอยู่เล่นมวยปั้มไปถึง6 เดือน
ค่ะ
แล้วผลที่ได้มาโอเคเราอยู่จุดสูงสุดของประเทศไทยของมวยปั้ม
ค่ะ อื
ครับ
ม
นะครับ ในความเหนื่อยล้ามันไม่สามารถทำให้ผมท้อได้
ค่ะ
แต่เรื่องของภาวะสภาพจิตใจเป็นตัวที่สำคัญที่สุดจะทำให้เรารู้สึกท้อมากๆแล้วนักกีฬาหลายๆคนผมเชื่อว่าที่เขาตัดสินใจเลิกหรือเขาไม่อยากจะเล่นต่อหรือไม่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเรื่องของสภาวะจิตใจเนี่ยสำคัญที่สุดเลยครับ
อืม
เรื่องของความเหนื่อยล้าทางด้านกายภาพเนี่ยทำอะไรพวกเขาไม่ได้หรอก
อืม โอ้โหและอะไรทำให้ดึงกลับมามีกำลังใจได้อีกครั้งอะคะ
ครับ ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ที่เขาคอยช่วยสนับสนุนเรา
อืม ค่ะ
นะครับตัวนี้แหละเขาบอกว่าโอเคมันมีความเปลี่ยนแปลงภายในสมาคมแล้วนะ
ค่ะ
ก็เลยกลับมาคืน
<laughs> อ๋อแหม
ครับ
จุดเปลี่ยนเล็ก
ครับแต่ว่าข้อดีของการที่ตอนที่ผมไปเล่นมวยปั้มมันก็ดีเหมือนกันนะครับ
ๆค่ะ
เพราะว่ามันทำให้ผมได้แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมากเลย
อืมอืม
ทั้งเอ็นและข้อต่อของผมเนี่ยแข็งแรงขึ้นมามากๆครับ
โอ้ก็เลยเป็นโชคดีไปเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างการเพาะกายเนี่ยค่ะการแข่งขันเนี่ยมีกี่ประเภทอะคะ
ครับมีหลายประเภทมากเลยนะครับผมอันแรกๆเลยนะมันจะมีเรื่องของเพาะกายชายเพาะกายหญิงนั่นคือเรื่องของ
อืม อืม
muscle เลย
อ๋ออ๋อ
นะครับแต่ว่าการที่จะเป็น muscle ระดับการแข่งขันมันใช้เวลาหลายปีมาก
ค่ะ
ดังนั้นเขาก็ลดเพิ่มรุ่นเข้ามาเป็นเรื่องของโมเดลนะครับเป็นเรื่องของโมเดลเนี้ยพวกนี้ก็จะมีรูปร่างที่สวยงาม
เออ เออ
กับอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นของ
อืม
body classic
ค่ะ
body classic นี่จะมีกล้ามเนื้อที่สวยงามนะครับมีรายละเอียดเยอะแต่ตัวมันไม่ใหญ่โตมาก
อืม อ๋อ อ๋
เพราะว่าเขาจำกัดไว้ที่ส่วนสูงนะครับกับน้ำหนักก็ต้องลบออกมา
อ๋อ ค่ะ
ไม่เกิน 4 กิโล
ไม่เกิน4กิโล
ครับดังนั้นพวกนี้จะมีรูปร่างและมีรายละเอียดของกล้ามเนื้อที่สวยแต่ตัวไม่ใหญ่
ตัวไม่ใหญ่อ๋อ
ครับนี่เรียกว่า body classic
อืมและอย่างของดร.
อย่างผมก็คือ
โอเขาเรียก
body building เลยหรือคือเพาะกายเลยนะครับกีฬาพวกนี้ก็คือมาแบบอยู่ในรุ่นของตัวเองมันจะมีรุ่น
อืม ค่ะ
65 70 75 80 85 อะไรเงี้ยไล่จนถึง100กิโลนะครับ
อือหือ
อย่างผมมาอยู่ที่รุ่น 80 กิโลกรัม
80 กิโลกรัม
ด้วยสัดส่วนที่ผมสูง 165 นะครับ
อืม
เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายแค่ 3%
อืม
หนัก 80 กิโลนั่นคือเป็นรุ่นที่ perfect ที่สุดแล้วสำหรับผม
อือหือ
นะ ครับผม
มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้
ครับ ในส่วนของรุ่นโมเดลเนี่ยเขาจัดสรรขึ้นมาให้สำหรับพวกที่มีรูปร่างหน้าตาดีแล้วก็เพิ่งเริ่มเล่นแต่อยากแข่งขัน
มี อ่า อ๋อ อ๋อ
ดังนั้นพวกนี้จะอยู่ในคลาสของตัวเอง
ค่ะ
ครับก็จะแบ่งเป็นความสูงไปนะครับลบด้วยเท่าไหร่ก็ว่าไป
อือหือ
นะครับก็จะออกมาในพิกัดของตัวเองพวกนี้ก็จะเน้นไปที่ความคือเน้นไปที่ซิกแพค
ว้าว
แล้วก็รูปร่างหน้าตา
โอ้โห
ที่ดูดีหน่อยอันนี้เป็นตัวหนึ่งเป็นเรื่องของการตัดสินนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่อยากจะเริ่มก็ได้
ครับ ครับแต่เป็นเรื่องของเพาะกายหรือ bodybuilding อ่ะ
ค่ะ
หน้าตาไม่ต้อง
งา
muscle อย่างเดียว
นี่หน้าตาไม่ต้องอะเนี่ยอันนี้มันผลพลอยได้ใช่ไหมคะ
ครับ เมื่อก่อนหล่อมากแต่ตอนนี้ <laughs> drop ไปก่อน
เอ๊ ยังรออยู่ยังรออยู่
ขอบคุณครับที่คุณมักที่มองเห็น
นี่ อ๋อ มีวันนี้ได้มีดร.โอได้
ครับ
ใครๆก็รู้จัก เพราะว่าการที่เป็นนักกีฬาเพาะกายไหมคะ
ตำแหน่งที่ว่าได้ด็อกเตอร์เข้ามาเนี่ยโดยการที่ผมเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ
อืม
ที่ผมเรียนรู้ก็เรื่องของ Fitness Business Management
อ๋อ
นะ Fitness Business Management ซึ่งเป็นสาขาเดียวในประเทศไทยที่ผมเรียนมา
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนเดียวด้วยครับผม
อ๋อ
จากมหาวิทยาลัยมคธนะครับของอินเดีย
อือหือ
ครับ
กลายเป็นว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรง
ครับผม
อ๋อ วันนี้เดินทางมาถึงจุดที่เขาเรียกว่าแขวนดัมเบลไปตั้งแต่ปี 2009 แล้วหลังจากนั้นใช้ชีวิตยังไงบ้างคะ
ครับ เรื่องการใช้ชีวิตก็พยายามใช้ชีวิตด้วยการที่ใช้กีฬาชนิดนี้มาทำมาหากินนะครับ
อ๋อ
นักกีฬาทุกคนเวลาที่เราเลิกเล่นแล้วเราจะต้องทำมาหากิน
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตความเป็นนักกีฬาจบละ
อ๋อ
ชีวิตนี้เป็นเรื่องของชีวิตจริงละ
ค่ะ
เรื่องของการใช้ชีวิตจริงเรื่องของการทำธุรกิจ
ค่ะ
เราจะทำธุรกิจแบบไหนที่เราจะมีปัจจัยเข้ามาเลี้ยงดูตัวเราเองเรื่องดูครอบครัวเลี้ยงดูลูกของเรา
อืม อืม
เราจะต้องใช้มันมาให้ได้ให้เกิดขึ้น
อืมอืม
บางคนที่ไม่มีเรื่องของการบริหารจัดการที่ดีก็จะทำให้เรื่องของความเป็นอยู่ที่ลำบากหน่อยนี่คือชีวิตของนักกีฬานี่คือความเป็นจริง
อืม อืม ค่ะ
คุณสามารถมองเห็นได้ในหลายๆคนนะครับผมเองโชคดีในหลายๆด้านมากคำว่าโชคดีก็คือโอกาส
อ๋อ ค่ะ
ผมมีโอกาสที่ดีกว่าแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องของการที่ผมไม่หยุดอยู่กับที่
อืม อย่างที่นี่อันนี้คือถือว่าเป็นปัจจุบันของดร.โอที่ทำอยู่ไหมคะ
ครับนี่คือปัจจุบันครับแล้วผมเองก็รับ train ด้วยคำว่ารับ train เนี่ยเราก็มีรายได้เข้ามาเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือ
อ่า อ่า อืม
กับเรื่องของค่าน้ำนมของลูก
นี่ นมลูกแพงนะน่ะ <laughs> อันนี้คือเป็นยิมของดร.โอเลยไหมคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับยิมของผมเองครับ
โอ้เปิดมานานหรือยังคะที่นี่
ยิมแห่งนี้นะครับไม่ใช่ยิมแห่งนี้ Power Zone
Power Zone โหเขาเรียก
Power Zone เราเริ่มเปิดอย่างเป็นทางการวันที่
Power Zone
14 กุมภาพันธ์
ค่ะ
2547 เราเปิดในวันเรื่องของวันแห่งความรัก
นี
เพ่ราะว่าเรามีใจรักเราทำเพื่อสำหรับคนที่เรารักนะครับ คนที่ผมรักเขาก็รู้ดีว่าผมเปิดในวันนั้นเพื่ออะไรนะครับผม
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน
ใช่ครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความตั้งใจที่อยากจะให้มีเป็นเขาเรียกนะ
โอ้
local fitness แล้วก็เป็น
ค่ะค่ะ
serious training
อ๋ออ๋ออ๋อ
ในประเทศไทยในช่วงระยะเวลานั้นมันไม่มี
ไม่ม
ครับ
ี ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ local เท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยซีเรียสจะเป็น
ใช่ครับ อันนั้นก็เป็น business
อ๋อจะเป็นโซเชียลอ่ะ
เขา make money อย่างเดียวครับ
เหมือนไปนั่งคุยกันในฟิตเนสมากกว่า
ฮ่าฮ่า ชัดทุกวันนี้ชัด
อ๋อถ่ายรูปลงก่อนแต่ยังไม่ได้
โอเค
train จริงถ่ายรูปลงก่อนแต่ที่นี่คือมาเล่นคือต้องจริงจัง
ครับ
อ๋อ
เขาจริงอย่างอัตโนมัติครับแล้วที่คนเข้ามาปุ๊บมีตัวยักษ์ๆนั่นเลย
อ๋อ โอ้เดินเข้ามา
ตอนเย็นเนี่ยมันมีตัวใหญ่ๆนั่นเลย
โอ้โอ้โอ้นี่ที่นี่
น่ากลัวมาก
นึกว่าอยู่ทะเลปูเต็มไปหมดเลย
<laughs>
ปูเยอะจังเลยอันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเล่นที่นี่ได้ไหมคะดรโอ
ทุกคนมาได้หมดครับเพราะว่าเราเปิดสำหรับสมาชิกทั่วไปแล้วก็ที่นี่เป็นแหล่งสร้างของนักกีฬาแล้วเป็นแหล่งสร้างเทรนเนอร์นะครับ
อืม แพงไหมคะแพงไหมคะ
ก็ไม่แพงครับเดือนหนึ่งก็1,500 บาทต่อเดือนถูกมาก
โอ้ โอ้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 สบายเลยถ้าเกิดอยากมาแล้วก็มา
ครับ
train ก็คือต่างหากอีกทีหนึ่ง
train ต่างหากครับ train ต่างหากเพราะว่าต้อง train ตัวต่อตัว ดังนั้นไอ้ค่าเสียเวลาของเขาที่เขามา train คุณเนี่ยนั่นแหละคือเป็นค่าที่คุณจะต้องได้วิชากลับไป
เอาล่ะไหนๆวันนี้มาที่นี่แล้ว
ครับ
เห็นปูเยอะไปหมดเลยฉันก็อยากจะลองแบบว่า train ดูบ้าง train กับ เรียกว่านะแชมป์เพาะกาย อันดับโลกเนาะแชมป์เลยนะ
ครับ ครับ
อย่างนี้เนี่ยต้องอยากมีฟิตหุ่นต้องมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวให้
ครับ
ดร.โอ train นิดๆแล้วกันนะคะไม่เสียตังค์นะคะหนูไม่มีตังค์จ่ายนะคะถ้าจะแพงมาก
ครับ โอเคครับผมจะคูณสองเลยครับ
<laughs> สักนิดสักหน่อยละกันขอสัก 3-4 ท่าแล้วกันนะคะสัก
<laughs> โอเคครับ
3-4 ท่าแถวเครื่องแถวนี้เดี๋ยวให้ดร.โอช่วย train โอเคได้ค่ะไปดูกัน
โอเคครับครับ โอเคครับ
คือดร.โอมีจุดเริ่มต้นคือความตั้งใจและก็ความพยายามที่ดีมากอันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ใครหลายคนก็สามารถนำไปใช้ได้ทุกๆเรื่องเลย
ครับ
ก็คือนำอิทธิบาท4มาใช้กับชีวิตนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ได้เรียนรู้ชีวิตของดร.โอก็ทำให้เราพลอยที่จะอยากจะดำเนินรอยตามด้วย
ยินดีครับ
ก็ขอบคุณดร.โอมากๆนะคะขอบคุณค่ะแอนเขียนไว้ค่ะ
โอเคครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับขอบคุณมากนะครับผมบ๊ายบายครับ
<laughs> คุณผู้ชมคะช่วงท้ายรายการเรายังมีสิ่งที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาถึงช่วงกูรูเฮลตี้ค่ะ วันนี้มาอยู่กับผู้หญิงสุขภาพดีคนนี้นะคะนั่นก็คือพี่แป๋วนันทนาคำวงนั่นเองค่ะ มีวิธีการดูแลตัวเองไงบ้างคะพี่แป๋ว
ค่ะ ก็ ตัวแบบเองก็ดูแลสุขภาพก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่นกีฬาแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องกินน้ำเยอะๆค่ะ
เล่นกีฬา กินน้ำไม่เยอะ
ใช่น้ำเปล่าเนี่ยแหละ
มีหน้า ตัวดีเลยน้ำคือชีวิต
ใช่ค่ะ
มีหน้าผิวพรรณแบบว่าเปล่งปลั่งสดใสมากตลอดเวลาดื่มน้ำมันเยอะขนาดไหนคะวันหนึ่ง
<laughs> โหบางทีก็ลิตร2 ลิตรอะค่ะคืออย่างน้อยคือไม่ต่ำกว่า1 ลิตรเพราะว่าใช่ค่ะพอดื่มน้ำพอเราดื่มน้ำเสร็จเวลาเราซ้อมในระหว่างการฝึกซ้อมอะค่ะเราก็จะพกกล้วยหอม
ไม่ต่ำกว่า 1 ลิตร กล้วยหอมด้วย
ค่ะไว้กินเวลาเราหิว
อ๋อคือ2อย่างเลยพี่แป๋วขาดไม่ได้คือน้ำกับกล้วยหอม
ก็กล้วยก็หอมแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องนอนเร็วพักผ่อนให้เยอะๆตัวแบบเองก็จะประมาณ4
<laughs> นอนเร็วนี่กี่โมงคะพี่
ทุ่ม4 ทุ่มครึ่งเพราะว่าตื่นเช้ามาก็ประมาณ6
4 ทุ่ม
โมงเช้าเงี้ย7 ชั่วโมง
นอน7 ชั่วโมงได้
7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงพอได้ค่ะ
โอ้แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นนักกีฬาด้วยการดูแลสุขภาพก็คือดื่มน้ำและ ทานกล้วยและนอนแต่เพียงพอแล้วมันต้องมีการออกกำลังกายเยอะกว่าคนปกติด้วยใช่ไหมคะ
มี ใช่ค่ะมีค่ะแต่ว่าเราคือแบบจะเน้นในเรื่องของอาหารมากกว่า แบบไม่ค่อยแบบว่าจะเป็นแบบว่าตัวยาแบบวิตามินบีวิตามินเออะไรอย่างเงี้ยคือเราจะหา
อืม ในอาหาร
ของในอาหารดีกว่าแบบกินปลากินผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทานผักเยอะมาก
ค่ะ
ทำไมต้องทานเยอะขนาดนั้นคะ
คือการกินผักอ่ะก็จะช่วยแบบว่าเหมือนบางทีคือช่วยเราขับถ่ายได้ดีด้วยเงี้ยเวลาเราออกกำลังกายแล้วเวลาเราขับถ่ายได้ดีอะมันก็ทำให้เราแบบรู้สึกเหมือนตัวเราแบบจะรู้สึกสบายเหมือนกับเราล้างอะไรข้างในออกไป
อืม อ๋อออกไป ตัวเบาเลยเวลา footwork ตีปิงปองนี่ง่าย
ใช่ ใช่ใช่ก็ต้องขยับขา
<laughs> ไม่มีของเสีย <laughs> ก็เลยถ่ายทุกวันตอนเช้าถ่ายทุกวันไหมคะ
ค่ะ ค่ะทุกวันค่ะ
มันเป็นอัตโนมัติเลย
ค่ะ
พอเราทานผักดื่มน้ำเยอะมันก็เป็นอัตโนมัติ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้มีการ weight training ยังไงบ้างอะคะอยากแบบว่าอยากได้แบบวิธีการ weight training ของพี่แป๋ว
อ๋อของแบบเวลาเล่น weight อะค่ะคิดว่าโค้ชอะเขาก็จะวาง step การฝึกซ้อมให้ก็คือว่าก่อนเริ่มแล้วก็จ็อกกิ้งก่อน10 นาทีถูกไหมคะ
เจ็บจ็อกกิ้งก่อน
10 นาทีหลังจากนั้นก็เล่น step เท้า step เท้าก็จะเป็นเหมือนกับแบบคล้ายๆเหมือนตาราง9ช่อง
สเต็ปเท้า อ๋อ
เหมือนตาราง9ช่องให้เราเลือกว่าเราจะไปทางไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยคือการเล่น
อืม
step เท้าของโค้ชอะโค้ชเขาก็จะเล่นทั้งเท้าและเล่นทั้งมือ พอเล่นเท้าเสร็จปุ๊บอ่ะอีกเซตหนึ่งก็เล่นมือ
อืม มือก็ต้องมีด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเราตีปิงปองอ่ะเท้ากับมือต้องสัมพันธ์กัน
สัมพันธ์กันมือเท้ายังไงอะคะอยากรู้
คืออย่าง step เท้าสมมติแบบจินตนาการนะคะแบบเล่น step เท้าอันนี้คือกันอย่างเงี้ยปุ๊บ อันนี้คือ step เท้าเนี่ยค่ะ
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพราะว่าบางทีคือถ้าเราไม่ได้ฝึกอ่ะบางคนอ่ะขาข้างซ้ายอ่ะก็จะไม่ขยับนึกออกไหมคะก็จะไปอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ อ่า
ไม่มีการ balance
ค่ะ
ค่ะ
เลยต้องฝึกอย่างนี้
ใช่ก็ฝึก step เท้าเสร็จแล้วก็ฝึกการทรงตัว
ทรงตัวด้วย
ทรงตัวก็จะมีแบบว่าลูกบอลให้เราแบบยืนแล้วก็คือแบบทรงตัว
อืม อ๋อ
เป็น balance
เป็น balance แบบนี้แล้วมือไงคะมือ
ใช่ มือก็บางทีคือถ้าโค้ชอยากจะให้มีน้ำหนักหน่อยก็เอาลูกบอลที่มี2กิโลให้เราถือ
ค่ะแล้วก็ถือไว้
ใช่
เพื่อให้แบบว่า
ให้เราแบบทรงตัวให้ได้เพราะว่าหนึ่งคือเราถือของหนักเนี่ยเท้าเราต้องอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เนอะไหมคะมันจะยากขึ้น
โอ้มันก็ดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
คือคนที่อาจจะไม่ได้เล่นกีฬาปิงปองก็สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันเพราะมันก็ฝึก balance แล้วก็ออกกำลังกายได้ด้วย
ใช่คนที่ไม่ได้เล่นกีฬาหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างฝึกโยคะอย่างเงี้ยก็ดีนะคะความอ่อนตัว แล้วก็การยืดหยุ่นของร่างกายได้ทุกส่วน มันจะทำให้เราเหมือนกับว่า เหมือนกับ ออกกำลังกายไปในตัว
มันได้ burn
ได้ burn ด้วยบางทีคือเดินเดินทนก็ได้วิ่งทนก็ได้อย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ทำให้ระบบ หัวใจของเราเนี่ยเลือดวิ่งได้ดีขึ้น
อ๋อเลือดลมสูบฉีดดี
ใช่
มันก็ดีเอง
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็ต้องดูแลสุขภาพโดยองค์รวมแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
จะได้มีสุขภาพที่ดีแบบพี่แป๋วของเรา
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่แป๋วมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คนเราหากว่าทำอะไรด้วยใจรักค่ะ ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จอยู่ในจุดไหนก็ตาม สิ่งที่เราจะไม่ขาดเลยนั่นก็คือความสุขนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการกูรูสปอร์ตแล้วนะคะ สามารถติดตามได้ใหม่ค่ะ ทุกวันศุกร์เวลา 16:10 น.ถึง 16:35 น.สำหรับวันนี้แฟรี่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ